เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเครื่องยี่ห้อ ASUS นะครับ TUF Gaming นะครับ อาการของเครื่องที่ลูกค้าส่งมาให้เราก็คือเป็นอาการ โดนน้ำมานะครับ เครื่องเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อเช็คสภาพภายในเครื่องนะครับ ว่ามันโดนน้ำขนาดไหนนะครับ ถึงทำให้เครื่องเปิดไม่ติดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองหาสาเหตุการเสียกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายขั้นตอนการซ่อมต่อไป ตอนนี้ขอเรารื้อเครื่องก่อนนะครับว่า โดนน้ำเนี่ยมันโดนเยอะขนาดไหนอาการเสียมันเป็นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาทำการเช็คกันเลยแล้วกันนะครับ เราได้ทำการเปิดฝาครับ น่าจะโดนพวกคราบน้ำไม่ใช่เป็นคราบน้ำนะครับเนี่ยเป็นคราบเหมือนพวกน้ำอัดลมน้ำเป๊ปซี่หรือว่าเป็นพวกประมาณพวกกาแฟนะครับ อันนี้น่าจะโดนมาจริงนะครับเนี่ยเป็นของ ยี่ห้อ ASUS นะครับรุ่นนี้เลย เดี๋ยวเรามาดู อาการอื่นๆนะครับ ว่ามันเป็นอาการอะไรบ้างนะครับโอ้ตัวนี้ซิงค์ค่อนข้างตันมากนะครับ ตันมากเลย เห็นไหมครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเครื่องตอนนี้มันเปิดไม่ติดนะครับ มันก็จะมีคราบพวกคราบน้ำแต่ไม่ต้องบอกว่าคราบน้ำตีมันเป็นเหมือนคราบกาแฟมากกว่านะครับ มันจะค่อนข้างจะออกมาทางเหนียวเหนียวหน่อย เห็นไหมครับ มันก็จะค่อนข้างเหนียวเหนียวหน่อย นี่ครับ เห็นไหมครับ เหนียวเหนียว เหนียวเหนียวเหนียวเห็นไหมครับ เป็นคราบเหนียวเหนียวอยู่ <laughs> รู้เรียกไงก็เหนียวเหนียวแล้วกัน เห็นไหมครับ มันก็เลยแต่เราต้องมาเช็คใต้ล่างอีกทีเพราะว่าเวลาน้ำหกใส่เนี่ยมันหกจากคีย์บอร์ดลงมานะครับ เราก็ต้องมาเช็คภายใต้คีย์บอร์ดเนี่ยครับว่า อะไรเมนบอร์ดเนี่ยมันมีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนการเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ แนะนำเลยเวลาเรารื้อเครื่องจะทำอะไรครับ ให้เราถอดสายแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่มีผลแล้วละครับ เพราะว่าเครื่องมันเปิดไม่ติดแต่หมายถึงเครื่องอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าจะทำความสะอาดเครื่องอะไรก็แล้วแต่ ให้ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนเลยครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเครื่องนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ คนนะครับที่ส่งเครื่องมาซ่อมเนี่ยอาการเสียเนี่ยแค่รื้อมาทำความสะอาดนะครับ ก็ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดได้นะครับ หรือร้ายแรงสุดเลยเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวชิป CPU เนี่ย หรือว่าเป็นชิปการ์ดจอเนี่ยเสียหายเลยก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ บางครั้งก็ชิปไหม้ชิประเบิดไปเลย ถ้าให้ดีเนี่ยเวลาเราจะรื้อทำความสะอาดเครื่องอะไรประมาณเนี้ยให้เราลอง อ๋อไม่ใช่ลองให้ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนเลยเป็นอันดับแรกเดี๋ยวเรามาทำการรื้อเครื่องกันเลยนะครับว่า มันมีอะไรเสียหายนะครับ ตอนนี้เราก็ดูโดยภาพรวมไปนะครับ ว่าอาการเสียของมันเนี่ยก็คือโดนคราบไม่ใช่น้ำเลยครับเนี่ยน่าจะเป็นพวกกาแฟหรือน้ำอัดลมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นคราบเหมือนหวานๆเหนียวๆหน่อย โอเค เรามาทำการรื้อเครื่องกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการอัปเดตภาพต่อไป ตอนนี้เราได้ทำการรื้อบอร์ดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือใต้ตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีคราบพวกน้ำเชื่อมนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มีคราบพวกน้ำเชื่อมตีเป็นน้ำเชื่อมอะไรกันเนาะไม่ใช่น้ำเปล่าอยู่แล้วถ้าน้ำเปล่านี่ไม่ ส่วนมากเราเป็นน้ำเปล่าหกใส่เนี่ยมันจะไม่มีคราบให้เห็นเลยครับ มันก็จะระเหยหายไปนั่นเอง ดูโดยรวมแล้วตอนนี้ก็คือ ถ้าที่เราดูโดยรวมแล้วเนี่ยใต้เมนบอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวขอเราแกะดูกันเนาะ โอเค เท่าที่ดูเบื้องต้นดูผ่านๆนะครับ เหมือนเรามองผ่านๆเนี่ย มันไม่มีอะไรที่มันเสียหายค่อนข้างรุนแรงนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของบอร์ดนี้นะครับ ก็ถือว่าดีไป หรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งคือตัวเครื่องตัวนี้ก็คือมีแผ่นฟิล์มสีดำนะครับ ก็คืออาจจะทำให้มัน protect ได้ระดับหนึ่งนั่นเอง คืออาจจะมีน้ำเชื่อมหกใส่ แต่ก็อาจจะมีแผ่นนี้รองรับไว้ ได้เป็นบางส่วนนะครับ หรือว่าเวลาหกใส่เนี่ยลูกค้าเขาอาจจะเทออกไปเลยก็ได้ มันก็เลยเนี่ยถ้าไม่มีแผ่นนี้อาจจะหนักกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเท่าที่ดูเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวนี้ตรงกับชุดระบายความร้อนฝุ่นก็จะหนาหน่อย ก็คือฝุ่นมันดูดจากใต้คีย์บอร์ดเข้ามานั่นเอง ตัวนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไร อันนี้ พูดทำไมเนี่ยไม่เกี่ยวกับงานซ่อม โอเค งั้นเรามาดูตอนนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อ sink พวก CPU นะครับ ว่าเราจะได้มาดูพวกคราบน้ำเชื่อมเนี่ย มันมีอะไรที่ทำให้เมนบอร์ดเราเนี่ยเสียหายหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ยที่เราซ่อมมาเนี่ยบางตัวเนี่ยอาจจะมองผ่านๆไม่เจอนะครับ แต่เวลาแกะ sink มาเนี่ยเจอเป็นคราบไหม้หรืออะไหล่ไหม้ MOSFET ไหม้หรืออะไรไหม้ก็แล้วแต่นะครับ จะเจออยู่ใต้ sink เนี่ยแหละครับ อันนี้เราจะมาทำการรื้อกันเลย เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายต่ออีกทีขอเราเคลียร์พื้นที่แล้วรื้อ sink ออกก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้รื้อ sink ออกแล้วนะครับ ก็คือเท่าที่เรามองโดยผ่านๆสายตาเราเนี่ยครับ ก็คือ ไม่มีอะไรที่มันเสียหายชัดเจนนะครับ อย่างเงี้ยจะค่อนข้างซ่อมยากนะครับ มันไม่เหมือนเวลามันไหม้ชัดเจนเนี่ย มันจะซ่อมค่อนข้างง่ายนะครับเวลาเราเปลี่ยนอะไหล่ตัวนั้นก็คือเราใช้งานได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามองผ่านๆไปเลยเนี่ย แล้วไม่มีอะไรให้เห็นเนี่ยมัน จากประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ยค่อนข้างซ่อมยากนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าอะไรเสียนะครับ เราต้องมาเช็คตาม step การซ่อมของเราไปว่าเราก็ค่อยๆไล่ไปทีละชุดนะครับ ว่ามันไปเสียตรงไหน แต่ตัวนี้เราเวลาเรามองผ่านด้วยสายตานะครับ ก็คือมันไม่มีอะไรเสียนะครับ อ๋อ ไม่ได้มีอะไรเสีย ไม่มีอะไรที่มันเสียหายร้ายแรง เช่นไหม้เป็นคราบไหม้หรือเป็นคราบอะไรก็แล้วแต่ที่มันมองเห็นชัดเจน ถ้ามองเห็นชัดเจนเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ มันจะทำให้เราซ่อมงานได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือเรามองผ่านๆเนี่ยเราไม่เห็นอะไรเลย อย่างเงี้ยซ่อมยากนะครับ ไม่ได้ซ่อมง่ายนะครับ เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าอะไรเสีย หรือบางบอร์ดก็อาจจะซ่อมง่ายก็ได้นะครับ ถ้าเราไล่ไปตามรายการที่เราซ่อมแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราขอทำบอร์ด เราขอมาทำการซ่อมบอร์ดก่อนนะครับ ถ้ามันเสร็จได้เสร็จยังไงเนี่ย แล้วเราจะมาถ่ายการตอนถ่ายตอนมันเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เราไม่ คลิปนี้ที่เราทำขึ้นเนี่ย เราไม่ได้ทำมาเพื่อว่าเราจะมาสอนวิธีซ่อมนะครับ เราจะสอนว่ามันเสียประมาณไหน ให้ลูกค้าหรือเพื่อนๆที่อยากรู้มีความรู้ด้านโน้ตบุ๊กเนี่ยดูเป็นแนวทางหรือดูเป็น guideline นะครับ ไม่ได้มาสอนซ่อมนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ไม่ได้และ ไม่ต้องถามนะครับว่าตัวไหนเสียนะครับ ถึงเราบอกไปเนี่ยแต่ละวงจรแต่ละเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กเนี่ยมันเสียไม่เหมือนกันเวลาการไล่วงจรเนี่ยมันต้องมีความรู้ด้านซ่อมโน้ตบุ๊กนั่นเอง คือถึงเราบอกไปเนี่ย ผมว่าลูกค้าหรือเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่น่าจะรู้นะครับว่ามันมาจากไหนคือการซ่อมโน้ตบุ๊กมันมีขั้นตอนของมันนะครับว่า ขั้นตอนการซ่อมเนี่ย1 2 3เราต้องทำอะไรนะครับแต่เราจะทำคลิปนี้เพื่อว่าไว้เป็นแนวทางให้ลูกค้าดู เพื่อความเพลิดเพลินหรือว่าดูกันเล่นๆนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนเราซ่อมเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะครับหรือว่าถ้ามันไม่เสร็จยังไงเนี่ยเราก็จะมาถ่ายให้เสร็จเพื่อว่าเราจะได้ปิดคลิปนี้ไปนะครับจะได้ไม่ได้ยังไง หรือว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเสียหายเยอะแล้วเราต้องเสนอราคาลูกค้าลูกค้าก็อาจจะไม่ซ่อมก็ได้นะครับหรือว่าเขาไม่สู้ราคาอะไรก็แล้วแต่ แต่เราก็จะมาถ่ายปิดคลิปว่าเราทำได้หรือว่าไม่ได้หรือผ่านหรือไม่ผ่านยังไงแล้วกันนะครับขอเราไปทำการซ่อมก่อนแล้วกันนะครับ เมนบอร์ดตัวนี้เราก็ได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราได้ทำการ test ไปแล้วนะครับว่าคือเครื่องเปิดติดแล้วแต่ยังไม่ได้ test ถึงขั้นว่ามีภาพหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องขอใส่ sink CPU ไปก่อนนะครับ อันนี้อาการเสียของมันก็คือเป็นอาการเสียของไฟชุดแรกนะครับก็คือไฟจาก 19 โวลต์จากอะแดปเตอร์มาเนี่ย ในลายวงจรตัวนี้มันมีช็อตอยู่นะครับแต่เราจะไม่บอกนะครับว่าช็อตตัวไหนให้เป็นความลับของร้านต่อไปนะครับแต่ตัวนี้ก็คือเราซ่อมเสร็จแล้วครับก็คือเราจะบอกได้อย่างเดียวเลยคือว่ามันเสียไฟชุดแรกนั่นเองก็คือไฟ 19 โวลต์ที่เรา เพราะว่าวงจรโน้ตบุ๊กแต่ละวงจรเนี่ยครับทุกชุดทุกชุดทุกชุดเนี่ยครับมันจะมีไฟ 19 โวลต์ไปรอเหมือนเราเปิดสวิตช์ไฟฟ้าเนี่ยแหละครับประมาณนั้นแหละถ้าเปิดสวิตช์ปุ๊บมันก็จะทำงานมันก็จะทำหน้าที่จ่ายวงจรไฟไป และ adapt จากเหมือนประมาณว่าตัวนี้เหมือนเป็น 3 โวลต์ 5 โวลต์เหมือนว่าเราแปลงไฟจาก 19 โวลต์ให้เหลือ 3 โวลต์ 5 โวลต์เหลือ 1 โวลต์ 1.5 โวลต์ 1.2 โวลต์อะไรประมาณนี้ครับก็คือแล้วแต่วงจรที่เขาออกแบบมาแต่ตัวนี้เราได้ทำการซ่อมเสร็จแล้วครับคือได้ทำการเปิดไปเรียบร้อยแล้วครับเปิดเครื่องเปิดติดแล้วครับแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นว่ามีภาพหรือเปล่านะครับเพราะว่า พอมันติดปุ๊บเราก็ปิดเลยเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่ซิงค์ระบายความร้อนนะครับเราต้องใส่ซิงค์ระบายความร้อนก่อนแล้วทำการ test อีกทีหนึ่งว่า มันมีอาการเอฟเฟกต์อย่างอื่นหรือเปล่าเช่นเพราะว่าเครื่องที่มันโดนน้ำโดนอะไรมาเนี่ยมันอาจจะมีผลตามมานะครับแต่เท่าที่ดูจากเมนบอร์ดตัวนี้มันไม่มีอะไรที่มันเสียหายร้ายแรงนะครับแต่มันแค่เสียหายจากไฟชุดแรกนั่นเองโอเคเดี๋ยวนี้ตัวนี้ได้ทำการซ่อมเสร็จแล้วนะครับเครื่องเปิดติดแต่ยังไม่มีภาพนะครับเราต้องขอใส่ ชุดซิงค์ระบายความร้อนและพัดลมก่อนแล้วกันนะครับเราจะทำการ test ให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ทำการใส่ซิงค์ระบายความร้อนและรองซิลิโคนเรียบร้อยแล้วครับใส่พัดลมน็อตเป็นที่เรียบร้อยครับส่วนพวกอะแดปเอ็นพวก Wi-Fi อะไรกันทั้งต่างเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่ารอให้ test เครื่องใช้งานได้ปกติกันนะพวกฮาร์ดดิสก์หรือพวก M.2 เนี่ยเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังนะครับ ขอแค่ให้เครื่องเนี่ยเปิดติดภาพออกก่อนแล้วกันนะครับถ้าเปิดติดภาพออกเนี่ยถือว่าเครื่องนี้ซ่อมผ่านนะครับเราจะมาทำการ test ตัวเครื่องกันเลยแล้วกันนะครับว่าเครื่องเปิดติดหรือเปล่านะครับแต่ความจริงผมก็ test ไปแล้วละมันใช้งานได้แล้วครับแต่เรายังไม่ได้ถ่ายคลิปเราจะมาทำการถ่ายไปพร้อมๆกันเลยนะว่าเครื่องตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับโอเคเราจะทำการเสียบอะแดปเตอร์นะครับพอดีมือถ่ายไปด้วยจับไปด้วยมันไม่สะดวกเดี๋ยวขออ้าฝาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ได้อ้าฝาเรียบร้อยเพื่อจะทำการ test ตัวเครื่องนะครับ อันนี้เราก็ได้เสียบอะแดปเตอร์ไปแล้ว เราจะมาทำการ test ตัวเครื่องแล้วกันนะครับ ก็เปิดที่สวิตช์เลยนะครับผมอาจจะตะแคงตะแคงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปิดฝาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราเพื่อว่าเราทำการ test เฉยๆ เห็นไหมครับ มีใช้งานได้นะครับ ก็คือเปิดติดขึ้นภาพแสดงว่าตัวนี้ซ่อมผ่านนะครับ เราก็ได้ทำการเช็คพัดลมของลูกค้านะครับหมุนปกตินะครับ ก็คือถือว่าผ่านพัดลมระบายความร้อนหมุนดีอยู่นะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการประกอบให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็สามารถ ส่งลูกค้าได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ไฟก็สามารถใช้งานได้อยู่ ส่วนคีย์บอร์ดเนี่ยที่โดนพวกคราบกาแฟหรือโดนน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเช็คใน Windows อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าที่โดนน้ำไปเนี่ยมันมีปัญหาคือทำให้คีย์บอร์ดเสียด้วยหรือเปล่า อันนี้เรายังไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนมันมาเนี่ยเครื่องมันเปิดไม่ติดมานั่นเอง เดี๋ยวเราต้องทำการประกอบให้เสร็จเรียบร้อย อันนี้ถ้าเกิดว่าคีย์บอร์ดเสียเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยได้เสนอราคาลูกค้าเปลี่ยนคีย์บอร์ดต่อไปนะครับ เพราะว่ามันคนละอาการเสียที่เราเสนอลูกค้าซ่อมไปนะครับ เพราะเราเสนอซ่อมเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ไม่ได้เสนอว่า คีย์บอร์ดต้องใช้งานด้วยเราต้องทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะครับทำงานเป็น step step ไป ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการประกอบตัวเครื่องและทำการ test อีกครั้งหนึ่ง ดึงปลั๊กออกไปเลยนะครับ ผมไม่มี Windows อยู่แล้วไม่มีอะไรเสียหาย โอเค เดี๋ยวขอ ประกอบให้เสร็จก่อนแล้วกันนะค่อยทำการถ่ายต่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ตรงนี้ที่มันมีฟิล์มติดเนี่ยเราลอกไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะได้สะดวกกับการซ่อมมันก็เลยจะไม่มีอะไรมาบังนะครับ ตอนแรกมันมีบังอยู่ อันนี้ก็ใส่แบตเตอรี่แล้วใส่ฮาร์ดดิสก์ลูกที่ 2 แล้ว อันนี้ก็เป็นลูก M.2 นะครับ โดยรวมแล้วก็คืองานเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่ปิดฝาแล้วเราทำการ test อีกทีหนึ่งก็ถือว่าจบงานเราไปนะครับ เวลาลูกค้าเวลาจะรื้อเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ายังไม่ประกอบเครื่องให้สายแบตเตอรี่เนี่ยอย่าเพิ่งไปเสียบไปนะครับ เผื่อเวลาเราทำน็อตร่วงหรืออะไรร่วงไปเนี่ยมันจะทำให้อาการเครื่องเราเนี่ยช็อตได้ จากเครื่องเปิดติดเนี่ย แค่เรารื้อมาทำความสะอาดเครื่องเนี่ยสมมติว่าลูกค้าจะรื้อมาทำความสะอาดเครื่องเนี่ยมันจะทำให้เครื่องเปิดไม่ติดไปอีกเลยนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนนะครับที่รื้อเครื่องแค่มาลองซิลิโคนประกอบอีกทีเครื่องเปิดไม่ติด เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้รื้อเขาไม่ได้เอาสายแบตเตอรี่ออกนั่นเอง ซึ่งในวงจรเหมือนที่ผมบอกไปแต่ละชุดเนี่ย มันมีไฟ 19 โวลต์หรือไฟจากแบตเตอรี่ 11 โวลต์ 14 เนี่ย 11 โวลต์นะครับ มันไปเลี้ยงที่ชุดวงจรตลอดเวลา เวลาเราทำอะไรร่วงลงไปหรือว่าน็อตร่วงลงไป หรือมีการเอาแปรงไปเนี่ยมันอาจจะมีการไปทำให้ตัวเมนบอร์ดเนี่ยลัดวงจรได้นั่นเอง คือปลอดภัยสุดๆเลยก็คือเวลาเราจะทำอะไรกับโน้ตบุ๊กทุกครั้งเนี่ยให้เราถอดสายแบตเตอรี่ออกก่อนทุกครั้งนะครับ อันนี้เราก็recheck อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราจะปิดฝาเนี่ยเราค่อยใส่สายแบตเตอรี่นะครับ เพื่อว่าเป็นการ confirm ความเรียบร้อยของงานเรา ตอนนี้งานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ปิดฝาแล้วก็ test ต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขอประกอบปิดฝาแล้ว test ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปิด test เรียบร้อยหมดแล้วครับ ใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ สัญญาณ Wi-Fi ก็ใช้ได้ครับ เสียงดังปกติหมดไม่มีผลเอฟเฟกต์อะไรตามมานะครับ ส่วนคีย์บอร์ดนี่ผมก็ได้ test ไปนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้เกือบทุกปุ่มก็คือทุกปุ่มนะครับ เพราะว่าพิมพ์ปุ่มไหนมันก็ติดนะครับ ไม่เห็นมันมีปุ่มไหนไม่ติดเลยเห็นไหมครับ ใช้งานได้หมดนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือโดยรวมแล้วเครื่องนี้ที่โดนน้ำมาคีย์บอร์ดไม่ได้เป็นอะไรมาก อาจจะโดนไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่โดนพวกเหมือนคราบกาแฟหรือคราบอะไรก็แล้วแต่ที่เราถ่ายให้ดูเป็นเหนียวๆอะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะครับ หรือว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนไงก็ค่อยดูอาการต่อไปแล้วเวลาเรา test คีย์บอร์ดเนี่ยรู้สึกว่า มันจะไม่ค่อยเหนียวเหนียวเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าถ้าเท่าที่ดูเนี่ยลูกค้าเขาอาจจะไม่ได้ทำน้ำในหกใส่เยอะเท่าไหร่หรือว่าอาจจะเทออกไปแล้วก็ได้นะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าเครื่องนี้โดนไม่เยอะเหมือนเครื่องที่เราเคยทำมานั้นบางตัวนี่หูคีย์บอร์ดนี่กดไม่ได้เสียไปเลยนะครับ ตัวนี้โดยรวมแล้วถือว่ายังใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นของ ยี่ห้อ Asus TUF Gaming นะครับ เครื่องนี้ก็ถือว่าซ่อมผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับลูกค้านะครับ สวัสดีครับ